โอ้ยเมีย ฮ้อนก็ฮ้อนพากูไปใส่ดอกเว้ย
โอ้ย ฮ้อนอย่างกันล่ะนะนี่ ไปหารถบ่แต่เฮา
รถอยู่ใส่
โอ้ยได้ยินเขาว่ามีรถอยู่หม่องนึงนี่แหละ DCAR นี่แหละว่าซั่นมันเป็นรถมือสองคุณภาพดี ไปฮอดละมั้งแถวๆนี้ นี่บ่
สงสัยว่ะ
นี่ละนี่ละ
อิหยังวะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เทศกาลลอยกระทงนี้มีรถพาคนรักไปลอยกระทงแล้วหรือยัง
มีให้เลือกหลายแบบ
ไม่ว่าจะเป็นสายครอบครัว
หรือว่าสายซิ่ง
เรามีให้เลือกหลายแบบแล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหน
เรามีให้เลือกหลายแบบแล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหน
ถ้าอยากให้ครอบครัวนั่งสบาย นอนดูดาวได้ในเวลากลางคืน ต้องคันนี้เลยกับ Honda เอช อาร์ วี หนึ่งจุดแปด อี แอล Sunroof ปี สองพันสิบห้า ในราคาเพียง หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครดิตดี ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
หล่อดีมีประตูสไลด์กับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันสิบหก ในราคาที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
หรือจะมาสายพ่อบ้านใจกล้าต้องคันนี้เลยครับ Honda Freed ปี สองพันสิบสาม ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้น หากคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยครับ ใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทขอรับ
แต่ถ้าสายซิ่งอยากเฟี้ยวให้เลี้ยวมาทางนี้กับ Civic เอฟ บี สองพันสิบสาม คันนี้แต่งไม้ครบแล้วครับ ไม่ว่าจะล้อ ไม่ว่าจะท่อ ไม่ว่าจะเบาะ กระจก ดิฟฟี่ ครบหมดแล้ว ราคาคันนี้เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าคุณเครดิตดี ฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
แก้ว
และนี่คือการจัดไฟแนนซ์ง่ายๆของทาง DCAR ของเราครับ เรายังมีรถให้ท่านเลือกอีกมากมาย ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คันแน่นอน ฉะนั้นแล้วถ้าทุกท่านอยากมีรถไปลอยกระทงสวยๆแบบนี้ เชิญที่เราสิครับ และถ้าท่านมาไม่ถูกแล้วก็ปักหมุดง่ายๆครับ เข้าใน Google พิมพ์เป็นภาษาไทยว่า DCAR แล้วมันจะมาหาเราทันที อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ใน YouTube ให้เราด้วยในชื่อช่องว่า DCAR Channel และอย่าลืมกดตุ่มถูกใจในเพจของเรา DCAR เพียงเท่านี้ท่านจะไม่พลาดรถที่มีคุณภาพดีๆ แบบนี้ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนกับรถเปิดประทุนคันนี้ และเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวไปลอยกระทงกับน้องๆก่อนครับ สวัสดีครับ ไปไอ้หนู ลุย สวัสดีครับ